คุณผู้ชมคะชื่อซ้อแอนอรดีเนี่ยขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับลูกทุ่งหมอลำซิ่งสาวขวัญใจแฟนๆนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีนะคะทางคุณใหม่พัชรีเนาะคุณลำไยไหทองคำค่ะทางคุณบิวจิตรชริยาค่ะแล้วก็ซ้อแอนอรดีนะคะตอนนี้แฟนคลับเนี่ยก็เหมือนว่าจะเชียร์ซ้อแอนอรดีเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับที่หนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะสมกับที่เป็นซ้อแอนอรดีจริงๆนะคะไม่ว่าจะเข้าชิงรอบไหนก็ตามแต่นะคะถ้ามีรายชื่อเนี่ยก็ถือว่าซ้อแอนเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นระดับแบบ ขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเนาะแต่ครั้งนี้นะคะยังไม่ได้ตัดสินนะคะคุณผู้ชมคะยังไม่ได้ตัดสินว่าใครเนี่ยที่ได้เป็นขวัญใจหมอลำซิ่งนะคะขวัญใจแฟนๆเนาะ แต่อันนี้คือให้แฟนๆโหวตเข้ามานะคะคุณผู้ชมคะว่า คนที่เป็นหมอลำซิ่งขวัญใจแฟนๆในดวงใจของคุณเนี่ยเป็นใครกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะก็จะมีทางคุณใหม่พัชรีนะคะแล้วก็จะมีทางคุณพี่ลำไยเนาะแล้วก็บิวจิตรชริยาแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถคอมเมนต์มาได้รักใครชอบใครนะคะอยากให้ใครเป็นลูกทุ่งหมอลำซิ่งสาวขวัญใจแฟนๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะจากเพจจวดจาดมวลมวลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ศิลปินนะคะนักร้องสาวจรัสที่สุดแห่งปี 2567 นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจินแล้วเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเนี่ยค่ะมีฝีมือแตกต่างกันไปเนาะขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคลก็ว่ากันได้นะคะทางคุณใหม่พัชรีก็จะเป็นบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งก็จะเป็นห้าวๆบ้างจะเป็นแบบ ตามบุคลิกของทางแม่ใหม่เนาะหลายคนจะเรียกแม่อะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกแม่ใหม่นะคะก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ทางคุณลำไยเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ออกเซ็กซี่เซ็กซี่อีกสไตล์หนึ่งก็ว่ากันได้นะคะแล้วก็มีเสียงมีเอกลักษณ์ประจำตัวนะคะแล้วถือว่าเป็นคนที่คิวงานเยอะมากๆอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะคิวงานเนี่ยยาวแทบทุกปีนะคะคุณผู้ชมคะไม่ใช่สิไม่ใช่แทบทุกปีหรอกค่ะยาวทุกปีนั่นแหละค่ะแล้วอีกอย่างนะคะแต่ละวันเนี่ยค่ะ 2-3 งานเลยนะคะคุณผู้ชมคะคือเยอะมากๆนะคะไปถึงแบบต่างประเทศเลยก็มีบ่อยนะคะคุณผู้ชมคะส่วนทางคุณบิวจิตรชริยานะคะก็ถือว่าเป็นลูกทุ่งหมอลำซิ่งอีกคนหนึ่งที่ฝีมือดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมานะคะดังเปรี้ยงป้างทุกเพลงนะคะโดยที่มีเพลงเพลงหนึ่งนะคะที่ทำให้ทางคุณบิวจิตรชริยาเนี่ยค่ะมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเพลงฮอยกอดภูยอดรวยนั่นเองนะคะเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยเริ่มรู้จักบิวจิตรชริยานะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเพลงนี้แหละค่ะพี่น้องคะฮอยกอดภูยอดรวยนะคะตอนนี้นะคะยอดวิวนะคะสำหรับฮอยกอดภูยอดรวยนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่40 ล้านวิวค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆเรียกได้ว่าจากปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงการแสดง คิวงานต่างๆนะคะของทางคุณบิวจิตรฉรีญาเนี่ยเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ทำให้มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นคอนเสิร์ตคิวงานหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากฮอยกอดภูยอดรวยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะไม่รู้จักบิวจิตรฉรีญาแต่พอได้ฟังเพลงนี้แล้วโอ้โหรู้จักขึ้นมาทันทีตอนนี้ก็ถือว่าไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาเนี่ยค่ะก็ดังเปรียงป้างทุกเพลงด้วยน้ำเสียงด้วยเอกลักษณ์นะคะคุณผู้ชมคะด้วยความเป็นตัวของตัวเองจึงทำให้ทางคุณบิวจิตรฉรีญาเนี่ยค่ะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ทุกวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ส่วนมากแฟนคลับเนี่ยก็จะชอบแบบจ้างทางแม่ใหม่เนาะแล้วก็ทางคุณบิวจิตรฉรีญาเนี่ยค่ะไปแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันเขาจะเรียกว่าแม่กับลูกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะบางทีเคมีก็เข้ากันมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะด้วยลักษณะบุคลิกหน้าตาก็ว่ากันไปเวลาแบบแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยค่ะมันลงตัวมันแบบเคมีเข้ากันเวลาจัดแสดงเวลาเล่นมุกเวลาแบบ ทำอะไรก็ตามแต่อยู่บนเวทีอะค่ะคุณผู้ชมค่ะมันดูแบบน่ารักแล้วก็เข้ากันมากๆนะคะแฟนคลับก็จะชอบแบบให้แสดงด้วยกันอะไรประมาณนี้เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นคู่ที่น่าจับตามองเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะแฟนคลับก็ล้นทุกที่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก็ต่อไปนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะก็คือซ้อแอนอรดีตอนนี้นะคะคะแนนโหวตขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะของซ้อแอนอรดีเนี่ยถือว่าแบบไม่ว่าจะโหวตอะไรก็ตามแต่นะคะแทบจะขึ้นอันดับหนึ่งทุกๆอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่แฟนคลับเรารู้กันนะคะซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะมีเอกลักษณ์ประจำตัวเนาะแล้วก็ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีนะคะตั้งแต่อยู่วงหมอลำออกมาเป็นศิลปิน เดี่ยวนะคะมีวงของตัวเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะผ่านประสบการณ์มาเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างเนี่ยค่ะกว่าจะมาเป็นแอนอรดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะมีผลงานกว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดนี้กว่าจะมีแฟนๆรู้จักค่ะคุณผู้ชมค่ะฝ่าฟันมาเยอะพอสมควรนะคะบางคนก็อาจจะมาแบบเพิ่งรู้จักในอรดีแบนด์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนอาจสิบ่ฮู้จักเนาะพอแอนอรดีอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะก็เริ่มมีชื่อเสียงนะคะอยู่เสียงวิหกเนี่ยค่ะก็เริ่มมีคนรู้จักอะไรประมาณนี้พอออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะก็เหมือนว่ามีผลงานเพลงแล้วก็มีผลงานทางด้านอื่นๆเนี่ยค่ะเข้ามาเยอะมากๆจึงทำให้ทางซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะมีชื่อเสียงขึ้นมาเยอะมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยค่ะเข้ามาแบบให้กำลังใจบ้างเข้ามาแบบชื่นชอบมากยิ่งขึ้นนะคะแฟนคลับหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เริ่มมารู้จักนะคะเหมือนว่า คบหากับทางบอสบอยศรีชัยนะคะตอนนี้ก็ถือว่า แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอีกอย่างเนี่ยค่ะก็เป็นบอสกับซอของหมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะแถมยังมีอรดีแบนด์นะคะตอนนี้ก็คือว่ามีทั้งวงของตัวเองวงร่วมกันกับสามีนะคะก็คือบอสบอยศรีชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นแฟนแล้วก็ถือว่าเป็นขวัญใจแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงเอกลักษณ์นะคะด้วยความที่บุคลิกนะคะของซอแอนอรดีเนี่ยทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เกินงามเลยนะคะแฟนคลับชื่นชอบตรงนี้ด้วยนะคะชื่นชอบน้ำเสียงด้วยอันนี้คือแบบ มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะคะไม่ว่าจะร้องสดร้องแผ่นยังไงโอ้โหเสียงดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญเนี่ยค่ะการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่รูปแบบไม่ซ้ำกันเลยนะคะพัฒนาอยู่ตลอดเนาะทำให้แฟนคลับเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ สนใจนะคะสำหรับวงอรดีแบนด์แล้วเนี่ยค่ะมีอะไรให้น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่โดยรวมของจินแล้วเนี่ยจินชอบทุกคนนะคะแต่ขึ้นว่า เอกลักษณ์ของแต่ละคนแค่แตกต่างกันไปแค่นั้นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าชอบใครนะคะสามารถคอมเมนต์พร้อมกับเหตุผลมาได้นะคะว่าทำไมถึงชอบคนนี้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ทำไมอยากให้คนนี้นะคะเป็นขวัญใจลำซิ่งนะคะคุณผู้ชมคะเพราะเหตุผลอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เนาะไม่ว่าจะเป็นแม่ใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางคุณลำไยบิวจิตรชริยาซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวขออัปเดตนะคะสำหรับคิวงานของซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมขา นี่นะคะพร้อมกันหรือยังเนาะในคอนเสิร์ตม่วนหน้าฮ้านนะคะมันแน่พร้อมซิ่งนะคะให้สุดคอนเสิร์ตหมอลำปะทะ ลูกทุ่งอินดี้สนุกกับเทศกาลดนตรีที่จัดใหญ่จัดเต็มตลอด 2 วัน 2 เวทีแบบเน้นๆทับศิลปินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำไยไหทองคำหมอลำคณะเสียงอีสานแอนอรดีและแพรวพราวแสงทองปะทะความซิ่งของวงอินดี้เพื่อชีวิตสุดฮิตอย่างไววิทนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ศิลปินอื่นๆเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ 13-14 ธันวาคมนะคะที่รังสิตเฟสคลอง 6 ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดได้ไปเบิ่งแนรีวิวกันได้นะคะว่าม่วนบ่นะคะพี่ดองอ๋อ รีวิวได้นะคะแต่วันที่ 14 ซอแอนเนี่ยมีถึง 3 งานเลยนะคะมีงานเลี้ยงปีใหม่พนักงานเนาะอยู่กรุงเทพนะคะงานอีสานมหานครรังสิตเฟส 4 นะคะอยู่คลองหลวงปทุมนะคะแล้วก็ลานเบียร์บิ๊กซีนวลนครปทุมธานีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ ก็เป็นคิวงานนะคะสำหรับวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่นะคะคอมเมนต์มาได้นะคะว่าม่วนบ่แต่ว่าก็คืองานอีสานคอนเสิร์ตนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นการจัดขึ้นมีศิลปินหลายวงเนาะก็มีศิลปินหลายวงนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าชอบแบบไหนชอบวงไหนไหนก็ไปดูวงนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะใครได้ไปดูก็สามารถรีวิวได้เลยนะคะส่วนวันที่ 15 นะคะคุณผู้ชมค่ะงานของดีหนองย่าไซเนาะอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ข้ามไปอีกทีวันที่ 18 เลยนะคะร้านแก้วสุดท้ายไม่มีอยู่จริงนะคะอยู่ตลาดหลังเดอะมอลล์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็คือคิวงานคร่าวๆนะคะของซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะใครว่างอยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะเวียนไปที่นั่นไปให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะจินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ